เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปดู installation art นะฮะ งานศิลปะที่มีมูลค่ามากกว่า
สี่ร้อยแปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนบาทย่านสมุทรปราการ
โอ้โห กำลังฮิตเลยตอนเนี้ย
จริงๆ มันคือ Hyperloop เว้ย ได้ inspire มาจากของอีลอน มัสก์ไงที่เขาทำ Hyperloop เป็น
อ๋อ
tube เป็นท่อ
ความเร็วสูง
ใช่อ่ะจริงๆ
เออ
มันคือ Skywalk
เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าเขา inspire มาจากอะไร หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
อ่า เพราะว่าตอนนี้ fact คือเลยสัญญากำหนดที่จะต้องเสร็จแล้วนะกำหนดเสร็จเนี่ยคือเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เออ
แต่ตอนนี้เลยกำหนดการสร้างเสร็จไปเรียบร้อย
แต่เราจะทำเนี่ยต่อยาวมาปุ๊บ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 ตรงนี้
ปึ๊บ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  นี่นี่เอ้ยแต่แล้วแล้วแล้วตอนนี้เราจะไปยังไงอะแบบชนโอ้มนี่เหรอเฮ้ยแต่ผมว่ามุมนี้สวยนะ
เออ
ดูแบบเป็น photogenic มากๆอะ
เขาจะเปิด perspective มันได้เลย
อ่า
เหมือนเข้าไปอยู่อีกมิติหนึ่งสีเขียวเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากรถขยะ งานของคุณรถขยะ
คนอินเดียเหรอวะ
รถขยะ รถขยะ
รถขยะรถขยะโอเคเฮ้ยมันเป็นสีเขียวแบบ military นะในมุมผมเนี่ย
อ๋อเขียวทหารอะไรอย่างงี้
อ่าเขียวทหารหน่อยจุดประสงค์เขาก็คือเพื่อการท่องเที่ยวแหละเพราะว่าเขาจะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสมุทรปราการก็เลยต้องมีสกายวอล์ก
ใช่ ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนิมิตหมายดี
เลย อ่า
ตั้งแต่ยังไม่เสร็จเลยมีคนมาถ่ายรูปแล้ว
อ่า อ่ามีคนมาจองกฐิน
จองกฐิน
เดี๋ยวเราลองมาดูดีไซน์กันเราลงมาข้างล่างแล้ว
อ๋อ ผมว่าเนี่ยนะ มันเป็นงานดีไซน์แบบการตัดทอนรูปทรง ถ้าเกิดว่านึกง่ายๆก็คืองานของปิกัสโซ เนี่ยตัดทอนรูปทรงเนี่ย <laughs> ตัด
ตัดเลย
ตัดเลย
ตัดชึบเลย
เออ ผมรู้แล้วมันเหมือนอะไร
เออ
คุณเคยดูดราก้อนบอลไหม
เคยเคยเคย
พิคโคโล
พิโคโลไอตัวเขียวๆนะใช่ไหม
พิคโคโลเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยไอ้เหี้ยต้นขาเนี่ยโคตรเหมือนอ่ะ
เออเออเหมือนจริงเหมือนจริง
พิคโคโล
ผมคิดว่าเขาได้ inspire มาจากพวกยานอวกาศยุคสำรวจอวกาศแรกๆที่นานาชาติเขาแข่งกันเรื่องอวกาศมันจะมีท่อ
อ๋อ
loop ข้างในนะเหมือนท่อออกซิเจนอ่ะในกระสวยอ่ะ
อ่าแต่ใดๆนะพี่พี่แก้ตรงนี้ก่อนเนี่ย
อ่าคุณไป
นี่หน้าศาลากลางนะเนี่ย <laughs> และทุรังมากเลย
นี่คือฟุตบาทปกติเนาะแต่ถ้าสมมติคุณเอามาตั้งตุ้มตุ้มขึ้นไปเลยอ่ะมันก็คือการบังคับให้คนขึ้นไปนะไม่งั้นอ่ะคุณมาดูตรงนี้รถเข็นก็จะไปไม่ได้พี่ๆที่เขาใช้วีลแชร์เงี้ยก็จะผ่านล็อกนี้ไม่ได้
เออว่า
เขาจะบังคับให้ทุกคนอ่ะขึ้นนี้ไป
ดีไซน์ไม่ดีเลยนะ
จริงต้องไปปรึกษาอีลอน มัสก์หน่อยนะเพราะว่าเราได้ inspire มาจากเขาแต่เอามาอาจจะเอามาไม่หมดไง
อ๋อ เออเออเออ
เออนี่คือเสาเลยที่แบบเสารับน้ำหนักนะมันเป็นบันไดนะคุณเห็นไหมสามเหลี่ยมมันเอียงๆไม่ค่อยได้แบบสมมาตรเท่าไหร่จริงๆเขาได้
อืม
inspire มาจากลูกสูบของเครื่องโรตารี่จาก Mazda นะมันจะเป็นสูบสามเหลี่ยมไว้ปั่นโรเตอร์ให้มีพละกำลังเนี่ยมันแสดงออกถึงความรวดเร็วในการสร้างเพราะเนี่ยมันคือ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
Hyperloop ใช่ไหม
อ่า
ความเร็วมันจะ sync กันมันคือ high speed อันนี้ก็คือสูบโรตารี่จากรถ Mazda
อ๋อ
อ่านี่เลย
งี้นี่เอง พวกตามคาเฟ่ฮิปสเตอร์ต่างๆอ่ะเป็นปูนปูนปูนเปลือยสไตล์ loft อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าปูนป่วย
แล้วก็มีการดีไซน์สามเหลี่ยมเนี่ย ผมมองว่ามาจากกลุ่มอิลูมินาติ สื่อถึงกลุ่มที่ขับเคลื่อนด้วยพลังอำนาจบางอย่างแต่ทีเนี้ยไฮไลท์มันอยู่ตรงไหนรู้ไหม
อ่า
นี่คือการเล่นกับแรงโน้มถ่วงเว้ย
เออเออเออใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำบุ๋ย
น้ำบุ๋ย
น้ำบุ๋ยที่เอียงวางอยู่บนพื้นที่ที่ลาดเอียงต่อต้านแรงโน้มถ่วง
อ่า เออเออ
ลึกซึ้ง
คุณได้จับโครงสร้างก่อนที่มันจะขึ้นไปเว้ยคุณได้เจอวัสดุแล้ว
อุ้ย เป็นแร่ไวเบเนียมฮะอัน
วากันดาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
วัสดุเดียวกับโลกกัปตันอเมริกานะเว้ยถ้างั้นอะ
ใช่โคตรแข็งแรง
แข็งแรง
ผมว่าเขาผสมกับคริปโตไนท์ด้วยนะที่ซูเปอร์แมนกลัวเพราะมันเป็นแร่ที่แบบว่าแข็งแรงมาก
อ๋อ มาเห็นสะพานนี้แล้วรู้สึกไงลุงสวยไหม
เท่อยู่นะ
เท่อยู่
ลุงว่าหน้าตาเหมือนอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนเพราะว่ามันลักษณะมันทำแปลกๆตา
ลุงคิดว่าสะพานนี้เขาใช้งบสร้างเท่าไหร่
สักห้าล้านพอไหม
ห้าล้าน สี่ร้อยแปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนบาท ครับ ครับบ๊ายบายครับลุง
<laughs>
ขอบคุณครับ เฮ้ยผมเจอความฮาอย่างหนึ่งคุณอ่ะ
คุณเคยไปวัดที่เดินแบบโหก่อนจะเดินขึ้นไปมันเหนื่อยมากนะแล้วนี่คือบอกว่าคน
เออ คนชราคนชรา
คนชรามึงคิดว่าเขาจะเดินขึ้นได้เหรอวะเฮ้ยไม่คนนั้นอะคือคนที่ถือปืนลูกซอง
ไม่ เอาเหรอ
<laughs> ถือปืนลูกซอง
แต่แบบ คือโคตรกำกวมอะป้ายเนี้ยบอกเลยอ่ะเราอะพูดถึงเรื่องดีไซน์ไปหมดแล้วแต่เราอยากรู้ว่าถ้ากรณีที่
อืม
Sky Walk เนี่ยมันไม่เสร็จอะคุณคิดว่าเราจะไปทำประโยชน์อะไรกับมันได้บ้าง
อ่า มันต้องมีประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไปเดี๋ยวเราลองวิเคราะห์กัน
ผมนึกออกอย่างหนึ่งเลย
อ่ะ
ทำเป็นเวทีคอนเสิร์ตได้คอนเสิร์ตอ่ะชอบมีดีไซน์แบบว่าเป็นซุ้มโค้งแบบนี้นึกออกปะ
อ่า
ศิลปินอ่ะก็มาแสดงตรงที่มันเป็นลานที่ยื่นออกมา
อ่า
คุณที่ถึงคอนเสิร์ตบอดี้สแลมเอ้าผมอยากให้ทุกคนบินได้
อ่า อ่า
ตื้อตื้อตื้อ
คุณดูดิแม่งตรงกลางเลยถ้ามันใช้งานไม่ได้จริงๆใช่ป่ะเป็นผมผมจะเอา ผ้าสามสีอะมาครอบไว้เนี่ยแล้วคนมาแบบ
อ๋อเอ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 อใช่ใช่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ได้ได้ว่าแบบ มันคล้ายๆศิวลึงอ่ะ <laughs> ผมอ่ะ
ทำให้มันเป็นของขลังไปเลย
เออใช่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลย
จุดสุดท้ายก็ยังมีประโยชน์นะ
หลายๆคนก็ได้ใช้ประโยชน์จากมันนะในการพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยดูอย่างพี่คนนั้นก็ใช้กฎแรงโน้มถ่วงในการพักผ่อน
อ่ะ อ๋อลูกสูบไอ้ลูกโรตารี่เหรอ
ใช่แบบเฮ้ยมันนอนเอียงได้พอดีเลยนกตรงนั้นเองอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เห็นไหมเขาทำบ้านทำช่องไว้ให้นกด้วย
เออใช่มันเป็นบล็อกนี้ว่ะ
บล็อกนกอ่านี่เขาใส่ใจสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมแหละ คือเขาจะทำเป็นเรียบๆก็ได้แต่เขาทำเป็นกล่องเป็นบล็อกเป็นล็อกนะ
ใช่เขารู้ว่านกเนี่ยมันลำบากมันไม่มีที่อยู่
อ่าวันนี้ที่เรามาเดินสำรวจ
เห็นปะ
Sky Walk สมุทรปราการเนี่ยเราเห็นตามหน้าข่าวว่ามันไม่เสร็จไง
อืม
คุณคิดว่าเขาจะเสร็จไหมเสร็จเมื่อไหร่ในมุมคุณอะ
ฝากคำถามเนี่ยไว้ให้ generation ที่ประมาณที่หกของรุ่นผมแล้วกัน
โหแล้วคุณเอาแบบรุ่นเหลนรุ่นหลานคุณมาตอบเลยเหรอ
<laughs> เออใช่ใช่
โอ้ผมว่ามันก็คงต้องเสร็จแหละเนาะแต่ว่าตอนนี้มันเลยเลยสัญญามาแล้วแหละเราก็หนึ่งในกระบอกเสียงแล้วกันก็มาทวงถามแทนพี่น้องชาวสมุทรปราการว่าเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ยังไงต้องเสร็จ ใช่ อืมเจตนาก็ดีผมก็เข้าใจอยากให้คนได้เดินไปถึงสถานที่สำคัญแบบว่าล่มๆอะไรอย่างนี้อืม
อ่ะ อ่าร่มๆอืมสี่ร้อยแปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนบาทคุณว่าคุ้มไหม
อืม คุณว่าคุ้มไหมคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาอ่ะเราจะไม่ชี้นำว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มเพราะคุ้มแต่ละคนอ่ะไม่เท่ากันเนาะ
ไม่ชี้นำเลย
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ Sky Walk ที่สมุทรปราการก็คอมเมนต์มาเถียงกันได้เลยพวกผมจะตอบทุกเมนต์เลย
อืม หรืออยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้
อ่ะไป เจอกัน อี พี หน้า